สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็จะมีอะไรเล็กๆ น้อยๆที่แบบอยากจะแชร์ ทุกคนจะเห็นหน้าเรามืด แต่อีกสักเดี๋ยวเราจะโฟกัสให้ทุกคนเห็น อยู่กับธรรมชาติ แล้วก็มันก็จะสว่างนะ เพราะเดี๋ยวเราจะปรับมาที่หน้าเรา เพราะอันนี้เราใช้กล้องมือถือ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียง ambient ต่างๆ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันแบบชุมชนเนาะ ก็ไม่มีอะไรมาก เราไม่ได้มาเห็นหน้ากันเลย เราอยากมาให้ทุกคนเห็นหน้ากันบ้าง สิ่งที่เราอยากแชร์เหรอ ตั้งแต่เราเปิดไพ่ท้ายๆมาเนาะ มันเป็น energy พลังงานของทุกคนที่แต่ละคนกำลังเคลียร์พลังงานของตัวเองกันแบบเยอะมาก ทั้งเรื่องที่ละทิ้งเรื่องที่ไม่ดีออก release มันออก เพราะฉะนั้นมันเป็นพลังงานที่เรารู้สึกว่า โอ้ เราก็ไม่ต่างจากทุกคน เราก็เป็นเหมือนกับทุกคน แต่สิ่งที่เราอยากแชร์ในวันนี้ก็คือสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราคิดว่ามันน่าจะ work แล้ว มันต้อง work เพราะว่าเราปรับเปลี่ยนอะไรที่มันเป็น pattern เดิมๆที่เราแบบตื่นเช้ามาทำนู่นนี่นั่นเป็น step อย่างที่เราเคยทำมาเนาะก็เป็นการปรับเปลี่ยน energy ที่เป็น trick เล็กๆ ที่อยากจะมาบอกทุกคนเนาะก็เราใช้แบบเห็นไหม แสงอะ่ะมันมีผลกับเรามากๆเวลาที่เราทำวิดีโอ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะแบบว่าให้มันสวยได้อะทุกคนก็ดูเราอย่างนี้ไปก่อนเนาะก็เป็นอะไรเล็กๆที่เราอยากจะแชร์ให้กับทุกคนในวันนี้ก็ สิ่งที่เราปรับเปลี่ยนในพลังงานต้อนรับ เรียกว่าต้อนรับสิ้นปีและปีใหม่ ให้หลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างเนาะมัน attract เข้ามาในชีวิตได้ง่ายขึ้น มันไม่ stuck เรารู้สึกว่าหลาย ๆ อย่างในชีวิตเรามัน stuck มาก เพราะว่าเราอยู่กับ energy ที่มันกังวล แล้วมันก็หลาย ๆ อย่างมันทำให้ทุกอย่างที่มันควรจะ flow อ่ะมันกลายเป็นว่ามันไม่ flow สิ่งที่เราทำก็คือปรับเปลี่ยนเนาะปรับเปลี่ยน routine กิจวัตรประจำวัน ปรับเปลี่ยนที่นอนปรับเปลี่ยน energy ต่าง ๆ แล้วก็ทำให้ตัวเองดูดีขึ้นในสิ่งที่แต่ละคนอยากจะทำเนาะอย่างของเราก็มีการแบบไปตัดผมใหม่แล้วเดี๋ยวเราจะก็จะพาตัวเองไปเวิร์กช็อปน่ารักน่ารักง่ายๆ กับเพื่อนๆรู้สึกว่ามันเป็นการปรับ energy ที่เราได้เข้าหาผู้คนด้วย ไม่ใช่อยู่ในมุมแค่ของเราเพียงคนเดียว เพื่อนที่เราพบเจอเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เข้ามาทางสายจิตวิญญาณ ขนาดนั้น แต่เขาก็สามารถที่จะ balance ชีวิตประจำวันของเขาได้ให้ผ่านพ้นในสิ่งที่เราเห็นเห็นกันอยู่นะเพราะว่ามันมีความวุ่นวายต่างๆ เขาก็สามารถ manage ได้ ซึ่งเรามีความคิดแล้วมีอะไรที่ทำให้เราเห็นว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าใจวันว่า จิตวิญญาณคืออะไร การเข้าลึกไปถึงขั้นนู้นนี้นั้น มันไม่จำเป็นมันอยู่ที่ว่าเรา adapt กับการใช้ชีวิตประจำวันของเราอะ ให้ไปในทาง positive มากยิ่งขึ้น และ attract สิ่งที่เราต้องการดีๆ มากยิ่งขึ้นได้อย่างไร เราก็ดึงดูดเพื่อนๆที่มี energy แบบนั้นในช่วงเวลาที่เราอยู่ณปัจจุบันนี้เรารู้สึกว่าเขาก็ส่งมอบพลังงานดีๆให้แก่เราเหมือนกัน เราก็ส่งมอบบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้ให้แก่เขาเหมือนกัน มันเป็นมุมที่ว่าเราไม่ได้อยู่เฉยๆในมุมของเราอีกแล้ว เราต้องมีการแชร์และแบ่งปันการพบปะเจอหน้ากันที่นอกเหนือจากการเจอเพื่อนๆในโซเชียล ทุกๆคนก็น่าจะเจอเพื่อนๆ หนึ่งอย่างที่เราอยากจะพูดก็คือ เวลาที่เราปรับเปลี่ยน energy มา ทุกคนก็จะรู้ว่าในสายเนี้ยเราจะดึงดูดสิ่งที่ใหม่ๆ สิ่งที่คาดไม่ถึงที่จักรวาลจะส่งให้แต่ละคนอย่างแน่นอน มันอยู่ที่ว่าแต่ละคนน่ะเราจะเจอกันแบบไหน เราจะเจอสภาวะที่จักรวาลส่งแบบไหนมาให้ สภาวะที่บางทีเราดื้อรั้น เรามุทะลุที่จะไปเส้นทางนั้น แต่บางทีมันอาจจะปรับเปลี่ยนหรือยืดหยุ่นบางสิ่งบางอย่างในชีวิตเราได้ โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเคร่งเครียดกับชีวิตขนาดนั้นว่ามันจะต้องมาอย่างโน้นต้องมาอย่างนี้ แล้วสิ่งหนึ่งก็คือถ้าใครบางคนที่อาจจะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนที่อยู่ที่อาศัยได้หรือว่าไม่มีเวลาหรือว่ามากพอที่จะไปต่างจังหวัด หรือที่จะไปที่ไกลๆในการพักผ่อน เราคิดว่าในแถวแต่ละที่ของทุกคนจะมีพวกที่พักหรือโฮมสเตย์ที่เป็นวันต่อวัน อย่างเช่นในกรุงเทพใช่ไหม เราก็จะมีพวกแบบโฮมสเตย์หรืออะไรที่มันเป็นวันวันต่อวันที่คอยรับได้ ก็คือว่าอยู่แถวแถวริมน้ำให้เราได้เห็นโอ้เปลี่ยนบรรยากาศในการนอนได้เหมือนกันอันนี้เป็น trick ที่เราเห็นว่าดีมากๆสำหรับน้องๆบางคนที่เขาก็รู้ว่าตัวเองควรจะปรับเปลี่ยนยังไง อย่างบางทีเราตื่นมาเราคิดโปรเจกต์เราทำงานอยู่ที่บ้านอย่างเดียวโดยที่แบบว่าบ้านนะเนาะมันก็จะมีครอบครัวนู่นนี่นั่น มันไม่ได้ทำให้เราอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง การที่เราจะอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริงก็คือเอาตัวเองออกมา ไปสถานที่ที่เราคิดว่า มันทำให้เราอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง เราชอบบรรยากาศ เราชอบจุดนั้น เราชอบ energy ในจุดจุดนั้น เราอยากไปเห็นเราก็พาตัวเอง เราว่าแบบนี้มันเป็นอะไรที่ง่ายมาก เออ ไปแค่วันเดียวคืนเดียวก็ได้ และอีกวันก็กลับบ้าน เรารู้สึกว่ามันเป็นการปรับเปลี่ยน energy ที่ดีมากๆสำหรับทุกคนนะ แล้วก็ นอกจากการปรับเปลี่ยนที่อยู่ในการคิด create งานของแต่ละคนนะ เรารู้สึกว่าการอยู่กับตัวเอง ในมุมที่เราจะตกผลึกต่างๆ ในชีวิต เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เออสำคัญมากๆเลยนะ อย่างเราก็ส่วนมากจะทำงานคนเดียวทำงานในพื้นที่ที่เราเองอยู่คนเดียว แต่ มันก็กลายเป็น routine อะมันไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรที่มันใหม่อะเออ นี่ก็เป็นการปรับเปลี่ยนของเราเหมือนกันว่าเราเอาตัวเองเนาะออกมาวันสองวันในการแบบเปลี่ยนที่นอน แล้วก็เดี๋ยวพาตัวเองไปทำกิจกรรมต่างๆ ในการรับพลังงานหรือ energy ใหม่ๆ ดีๆ แล้วก็มีการ release ปลดปล่อย สิ่งที่มันตึงเครียด สิ่งที่มันจะต้องเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ออกไป แล้วเราเชื่อว่าการที่เราทำอย่างเงี้ย เราจะรู้ใจตัวเองมากยิ่งขึ้น เราจะ happy จริงๆ จากข้างใน ไม่ใช่จากสิ่งที่ภายนอก มันไม่ใช่สิ่งที่ภายนอกเนาะ มันเป็นภายใน ที่เราจะรู้สึกได้เองว่ามันจะเป็น energy ประมาณไหน วันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูวิว ดูหน้าเราไปก่อนตอนนี้ เราจะให้ดูวิวว่า เออ เราชอบแบบประมาณนี้ เราชอบที่จะแบบ เราชอบที่จะอยู่กับธรรมชาติมากๆ เราชอบที่จะไปต่างจังหวัด ถึงแม้ว่าถ้าเราจะไปที่ที่เป็นต่างประเทศก็อาจจะไปแถวแบบที่อยู่กับธรรมชาติจริงๆ อาจจะไม่ใช่ที่เที่ยวที่แบบคนพลุกพล่านมีแต่ตึกอะไรเงี้ย เราก็ยังคงคอนเซปต์ที่ว่าธรรมชาติ เวลาเราสูดอากาศเข้าไปอะในปอดอะมันสดชื่นแบบ บอกไม่ถูกจริงๆทุกคนก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอะไรในช่องเราก็คือมีอ่านไพ่ให้ทุกคนได้แบบได้ไปเล่นได้ไปเลือกชมคลิป แล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยลงคลิปให้กับทุกๆคนนะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย